พระธรรมเอเสเคียล บทที่สิบเก้า จงคร่ำครวญอาลัยถึงบรรดาเจ้านายของอิสราเอลและกล่าวว่า มารดาของเจ้าช่างเหมือนนางสิงห์ ในหมู่สิงห์เสียนี่กระไร นางเอนกายลงในหมู่สิงห์หนุ่ม และเลี้ยงดูลูกๆของนาง ลูกสิงห์ตัวหนึ่งของนางเติบโตเป็นสิงห์หนุ่มผู้แกร่งกล้า เขาเรียนรู้ที่จะฉีกเหยื่อและขย่ำมนุษย์ เมื่อประชาชาติทั้งหลายได้ยินเรื่องของเขาก็ดักจับเขาไว้ได้ในหลุมพราง พวกเขาเอาขอเกี่ยวสิงห์หนุ่มนั้น นำเขาไปยังดินแดนอียิปต์ เมื่อนางสิงห์เห็นว่าความหวังไม่เป็นจริง ความคาดหมายก็สูญสิ้นไป นางจึงเอาลูกสิงห์อีกตัวหนึ่งมาเลี้ยง ให้เป็นสิงห์หนุ่มผู้แกร่งกล้า เขาเที่ยวไปในหมู่สิงห์เพราะบัดนี้เขาเป็นสิงห์หนุ่มแกร่งกล้า เขาเรียนรู้ที่จะฉีกเหยื่อและขย่ำมนุษย์ เขาทลายที่มั่น และทำลายล้างเมืองต่างๆของพวกเขา ดินแดนนั้นและพลเมืองทุกคน ก็ตระหนกตกใจ เมื่อเขาขู่คำราม แล้วประชาชาติทั้งปวงจากภูมิภาคต่างๆโดยรอบก็มาสู้กับเขา พวกเขากางตาข่ายดักเขา แล้วก็จับเขาได้ในหลุมพราง เขาถูกลากด้วยขอเกี่ยวไปขังไว้ในกรง ถูกนำตัวไปเข้าเฝ้ากษัตริย์บาบิโลน เขาถูกขังไว้ในคุก จึงไม่ได้ยินเสียงคำรามของเขา บนภูเขาทั้งหลายของอิสราเอลอีกต่อไป มารดาของเจ้าเหมือนเถาองุ่น ปลูกไว้ริมน้ำในสวนองุ่นของเจ้า มีผลดกและเต็มไปด้วยกิ่งก้านสาขาเพราะมีน้ำท่าบริบูรณ์ กิ่งก้านของมันแข็งแรง เหมาะเป็นคทาของผู้ครอบครอง มันชูก้านสูง เหนือแขนงอันหนาทึบ โดดเด่นเพราะชูขึ้นสูงและแผ่ก้านงาม แต่มันถูกถอนรากขึ้นมาด้วยโทสะอันแรงกล้า และถูกเหวี่ยงทิ้งลงกับพื้น ลมตะวันออกทำให้มันเหี่ยวเฉา ผลของมันถูกปลิดไป กิ่งก้านแข็งแรงของมันเหี่ยวเฉา และไฟก็เผาผลาญมัน บัดนี้ มันถูกนำไปปลูกไว้ในถิ่นกันดาร ซึ่งพื้นดินแห้งแล้งแตกระแหง มีไฟลามออกมาจากกิ่งใหญ่กิ่งหนึ่งของมัน เผาผลของมันวอดวาย จึงไม่เหลือกิ่งก้านแข็งแรง ที่เหมาะจะทำเป็นคทาของผู้ครอบครองอีก นี่คือบทคร่ำครวญและเอาไว้ใช้ในยามคร่ำครวญ
หวังว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดจากการอ่านพระธรรมเอเสเคียลบทที่ สิบเก้า นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือน หรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไร และก็พระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร หลังจากอ่านบทที่ สิบเก้า แล้ว ผมได้ข้อคิดที่อยากจะแบ่งปันกับพี่น้องก็คือ ผู้นำประเทศเป็นอย่างไร ประเทศที่เขานำก็จะเป็นอย่างนั้น ผู้นำคริสตจักรเป็นอย่างไร คริสตจักรที่เขานำก็จะเป็นอย่างนั้น เช่นเดียวกัน ข้อสรุปนี้ผมได้มาจากการอ่านพระธรรมเอเสเคียลบทที่ สิบเก้า ทั้งบทที่พูดถึงกษัตริย์สามองค์สุดท้ายของยูดาห์ ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ไม่ดี คือกษัตริย์ เยโฮอาหาส กษัตริย์เยโฮยาคิม และกษัตริย์เสเคดียา ทั้งสามพระองค์นี้มีผลในการทำให้ประเทศอิสราเอลถูกทำลายจากบาบิโลน และสิ้นสุดระบบกษัตริย์ที่มีมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยของกษัตริย์องค์แรกคือซาอูล พี่น้องครับ ผู้นำประเทศคือผู้กำหนดความสำเร็จของประเทศ ผู้นำคริสตจักรคือผู้กำหนดความสำเร็จของคริสตจักร ผู้นำครอบครัวคือผู้กำหนดความสำเร็จของครอบครัว ถ้าคริสตจักร ถ้าประเทศ ถ้าครอบครัวได้ผู้นำที่ดำเนินชีวิตที่ติดตามพระเจ้า ครอบครัว ประเทศ และคริสตจักรก็จะเจริญรุ่งเรือง คนที่อยู่ภายใต้ความดูแลทั้งในครอบครัว ทั้งในคริสตจักร และในประเทศก็จะมีความสุข ความยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กร เป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรนั้นๆ และเขาจะร่วมนิมิต เขาจะร่วมใจกับผู้นำในการรับใช้พระเจ้า เมื่อเขามองเห็นว่าผู้นำของเขาเป็นผู้นำที่ดี แต่ถ้าเรามีผู้นำที่ไม่ดี คือไม่เดินกับพระเจ้า มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ตรงกันข้าม คือสมาชิกจะไม่ยอมให้ความร่วมมือกับผู้นำของเขา ในเมื่อผู้นำเป็นตัวกำหนดความสำเร็จขององค์กร ดังนั้น ลักษณะชีวิตของผู้นำจึงสำคัญมากต่อการเป็นผู้นำของเรา เพราะว่าลักษณะชีวิตจะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จหรือความล้มเหลว ของผู้นำ ไม่ใช่ความสามารถ คนที่มีความสามารถมากมายในประเทศไทยนี้ แต่มีลักษณะชีวิตที่ไม่ดี เป็นคนไม่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่คอร์รัปชัน เป็นคนที่ไม่รักษาคำพูด เป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม เป็นนักการเมืองที่ทำความเสียหายให้กับประเทศชาติมามากมายหลายคนแล้ว นั้นคนที่มีความสามารถจึงไม่ใช่คำตอบขององค์กร แต่คนที่มีลักษณะชีวิตที่ดีต่างหากที่เป็นคำตอบขององค์กร อย่าไปผิดทิศผิดทางทั้งในเรื่องของคริสตจักรและในเรื่องของระดับประเทศ อย่าได้คนเก่งมาปกครอง แต่จงได้คนดีมาปกครอง ชีวิตของเรา นิสัยของเราก็คือสิ่งที่เราเป็น สำคัญมากกว่างาน ของเราก็คือสิ่งที่เราทำงั้นพี่น้องที่เป็นผู้นำคริสตจักรครับ อย่าเน้นสิ่งที่เรา ทำมากกว่าสิ่งที่เราเป็น การเกิดผลอย่างยั่งยืนนั้น ไม่ใช่ เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราทำ แต่การเกิดผลอย่างยั่งยืนของคริสตจักรนั้นเกิดขึ้นกับสิ่งที่เราเป็น และพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าอยากให้ เราเกิดผลและให้ผลของเราคงอยู่ อันพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ยอห์นบทที่สิบห้า พระเจ้าจะจัดการกับกิ่งหรือแขนงที่ไม่เกิดผล บางกิ่งบางแขนงที่ทำอะไรไม่ได้แล้ว ตายแล้ว พระองค์ก็ตัดกิ่งนั้นทิ้งเอาไปเผาไฟ บางกิ่งบางแขนงที่ยังใช้การได้ แต่ต้องลิดเอานิสัย เอาบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีถูกต้องออกไปก่อน พระองค์ก็ลิดเพื่อให้เกิดผลมากขึ้น ดังนั้นพระเจ้าต้องการให้ ชีวิตของเราเกิดผล แต่ไม่เพียงเท่านั้น พระเจ้ายังพูดต่อไปในยอห์นบทที่สิบห้าว่าเพื่อให้ผลของท่าน คงอยู่ นั่นหมายถึงการเกิดผลอย่างเดียวไม่พอ แต่ผลที่เกิดนั้นต้องยั่งยืน ต้องคงอยู่ด้วย ไม่ใช่เกิดผลชั่วคราวแล้วก็หายไป ดังนั้นพระเจ้าต้องการให้การรับใช้ของพี่น้องทุกคน พระเจ้าต้องการให้ชีวิตของพี่น้องทุกคนเกิดผล นั่นถูกต้อง แต่พระเจ้าต้องการมากกว่าการเกิดผลคือ พระองค์ต้องการให้ผลเหล่านั้น คงอยู่ยั่งยืนอยู่ พี่น้องครับ เมื่อเรามองตึกนะครับที่เกิดขึ้น ในกรุงเทพในประเทศไทยของเราเราก็จะเห็นว่าตึกนั้นจะสูงมากเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับว่ารากฐานของตึกนั้น ลงไปในดินลึกแค่ไหน แข็งแรงทนทานมากแค่ไหน ถูกไหมครับการที่ตึกจะขึ้น สูงขึ้นไปหลายสิบชั้นนั้นก็จะต้องลงไปในดินเบื้องลึกหลายสิบชั้นเหมือนกันเพื่อมันจะมีรากฐานที่เป็นฮะหนักแน่นมั่นคงผู้นำจะประสบความสำเร็จแค่ไหนในการรับใช้พระเจ้าในการทำธุรกิจก็ขึ้นอยู่กับรากฐานที่สำคัญก็คือลักษณะชีวิตของเรา ว่าเรามีลักษณะชีวิตที่ถูกต้องชอบธรรมในทางของพระเจ้าอย่างไร ถ้าพี่น้องสนใจในเรื่องการเกิดผลที่ยั่งยืน พี่น้องต้องสนใจในเรื่องของลักษณะชีวิตครับ แต่ถ้าพี่น้องไม่สนใจการเกิดผลแบบยั่งยืนคือจะเกิดผลชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้นอันนี้พี่น้องก็อาจจะไม่ต้องสนใจในเรื่องของลักษณะชีวิต แต่ถ้าพี่น้องต้องการเกิดผลอย่างยั่งยืนสมาชิกต้องเห็นชีวิตของพี่น้องว่าเป็นชีวิตที่น่านับถือเป็นชีวิตที่ดีไม่ใช่พี่น้องทำงานเก่ง ประกาศเก่งเทศนาเก่ง เท่านั้นแต่เขาต้องเห็นว่าชีวิตของพี่น้องที่เป็นผู้นำคริสตจักรนั้นสอดคล้องชีวิตส่วนตัวดีชีวิตครอบครัวดี ด้วยจึงจะทำให้เขายอมรับนับถือและนั่นจะทำให้งานรับใช้ของพี่น้องเกิดผลอย่างยั่งยืนพี่น้องครับ หลายผู้รับใช้พระเจ้านะครับบางคนนะครับก็เน้นเรื่องการเกิดผลในการรับใช้พระเจ้า ปริมาณของคนที่มาคริสตจักรปริมาณของสาวกที่ถูกสร้างแต่ไม่ได้เน้นถึงเรื่องลักษณะชีวิต ส่วนตัวหรือครอบครัวโดยเฉพาะเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่ผู้รับใช้พระเจ้าหลายคนก็พลาดในเรื่องนี้นะครับไปสนใจในงานรับใช้ไปสนใจลูกแกะมากกว่าที่จะสนใจลูกของตัวเองมากกว่าที่จะสนใจภรรยาของตัวเองและก็จะจบลงท้ายด้วยการแตกแยกและก็การหย่าร้างซึ่งสร้างความเสื่อมเสียให้กับพระนามของพระเจ้าและผู้รับใช้บางคนแม้จะเป็นอย่างนั้นก็ไม่ได้คิดที่จะปรับปรุงชีวิตครอบครัวให้ดีขึ้นแต่กลับเน้นมากในเรื่องของการรับใช้การสร้างผลงานเพื่อจะเอาเอาผลงานนั้นมาทดแทนนะครับความล้มเหลวของครอบครัว พี่น้องครับเราไม่สามารถจะทดแทนความล้มเหลวของครอบครัว ด้วยความสำเร็จใน การรับใช้พระเจ้าได้ดังนั้นพระคัมภีร์จึงบอกว่าถ้าเราไม่สามารถจะปกครองครอบครัวของเราไม่ได้ดูแล ภรรยาไม่ได้ดูแลลูกให้มีความสุขได้ให้เข้มแข็งกับพระเจ้าได้เราจะไม่มีสิทธิในการที่จะปกครองนะครับคริสตจักรของพระเจ้าดังนั้นเรื่องนี้ผู้นำจะต้องระมัดระวังถ้าท่านอยากจะเกิดผลอย่างยั่งยืน ท่านต้องดูที่ลักษณะชีวิตของตัวเองไม่ใช่แค่ความสามารถของตัวเองเท่านั้นและท่านไม่สามารถจะเอาความสำเร็จในการรับใช้มาทดแทนความล้มเหลวในครอบครัวได้เพราะถ้าเราอนุญาตให้เป็นอย่างนั้นก็จะมีผู้รับใช้พระเจ้ามากมายที่ละทิ้งภรรยาละทิ้งลูกไม่ดูแลครอบครัวไม่สนใจว่าครอบครัวจะเป็นอย่างไรและทุ่มเทกับการรับใช้พระเจ้าอย่างเดียวอันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่าลืมนะครับลักษณะชีวิตของท่านสำคัญกว่าความสามารถของท่านและลักษณะชีวิตของท่านจะทำให้ท่านเกิดผลอย่างยั่งยืนให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่เรารู้ว่าความสำเร็จของ องค์กรใดๆความสำเร็จของประเทศชาติความสำเร็จของคริสตจักรขึ้นอยู่กับตัวของผู้นำ เป็นตัวกำหนดขอพระเจ้าช่วยเหลือและเรารู้ว่าลักษณะชีวิตของผู้นำ จะเป็นตัวกำหนด ความสำเร็จของสิ่งที่เขาทำไม่ใช่เรื่องของความสามารถขอให้เราซึ่งเป็นผู้นำทุกคนเน้นในเรื่องลักษณะชีวิตเพื่อการเกิดผลในการรับใช้พระเจ้าของเราจะเกิดผลอย่างยั่งยืนขอให้ผู้นำทุกคนมีครอบครัวที่ดีทุ่มเทให้กับครอบครัวเท่ากับที่ทุ่มเทให้กับการรับใช้ดูแลภรรยาดูแลลูกให้เท่ากับที่ดูแลสมาชิกเราขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะอธิษฐานเพื่อคนที่ไม่สบายเจ็บป่วยพระคัมภีร์ลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราออกคำสั่งโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องเชื่อฟังเรา วินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีแห่งฤทธิอำนาจวินาทีแห่งฤทธิเดชวินาทีแห่งความเชื่อวินาทีแห่งการอัศจรรย์ถ้าพี่น้องจะเชื่อในสิ่งที่พี่น้องกำลังจะพูดต่อไปนี้จริงๆ พี่น้องจะเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าอาเมนไหมครับ พร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราและในร่างกายของพี่น้องทุกคนที่กำลังฟังมานาจานใหญ่อยู่ในขณะนี้เราจึงขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บและความผิดปกติทุกอย่าง ออกไปจากร่างกายของเราและของบุคคลอื่นทุกคนที่เจ็บป่วยอยู่ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับซ้ายมือของท่านจะมี คิว อาร์ Code เมื่อท่านสแกนหรือถ่ายรูปท่านจะพบกับเมนูที่เป็นประโยชน์ในฝ่ายวิญญาณของท่านเช่นเมนูมานาจานใหญ่เมนูบทเรียนสอนผู้เชื่อใหม่ และเมนูคำพยานชีวิต อย่าลืมส่งลิงก์มานาจานใหญ่ไปให้กับคนที่ท่านคิดว่าจะมีประโยชน์ต่อเขา ให้เขากดติดตามและก็ทุกวันตอน เก้าโมงเช้าจะมีการถ่ายทอดสดทาง เฟซบุ๊ก ของคริสตจักรถ้าเขาไม่มีเวลามาฟังตอน เก้าโมงยังติดตามย้อนหลังได้ทาง YouTube ตลอดเวลาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพัน ให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่าเมื่อเศร้าตรมอย่าเมื่อชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข